ดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Meen Channel นะครับ โอเค วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนักเตะกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่านักเตะคนนั้นคือใครนะครับ โอเคเข้ามาในทีมนะครับเป็นกองหน้านะครับผมนี่ครับ เขาคนนั้นคือ Beto ครับกองหน้าของเอฟเวอร์ตันนะครับผมก็ ทำไมถึงเลือกตัวนี้มา อ่า ผมว่า stat โอเคครับนะครับเดี๋ยวเรา ไปดูเดี๋ยวค่าพลังแบบ อันนี้ดีกว่า ปกติก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปดูค่าพลังแบบปกติ ผมขอค้นหาชื่อกันแป๊บนึงนะครับ Beto นะครับ ก็ไม่พบนักเตะ ทำไมวะ ทำไมไม่พบอ่ะ ก็มันชื่อนี้ไม่ใช่หรอ อ้าว งงเลยทีนี้ ไม่เป็นไรกองหน้าเอ่อ ของเอฟเวอร์ตันนะ ทีมไปเลยเจาะจงไป นะครับ ของ พี เอฟ อืม อ่านี่ครับ Beto นะครับผม ก็นี่ครับ เดี๋ยวมาดู stat กันดีกว่ามาก็พลังงานสี่ดาวก็ถือว่าใช้ได้นะครับ skill สามเองนะแต่ว่า ก็ถือว่าเป็น skill ที่เท่นะครับเดี๋ยวจะไปดูกันว่ามันเท่ยังไงครับสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่หนักแปดสิบแปดนะอายุยี่สิบห้าครับ เท้าที่ถนัดคือเท้าขวาห้านะครับผมซ้ายสามนะครับผมเป็น โปรตุเกสนะครับผม อยู่ประเทศโปรตุเกสนะก็มาดูพลังโดยรวมครับ overall แปดสิบเอ็ดนะครับฝีเท้าแปดสิบห้า การยิงเจ็ดสิบเก้าครับส่งบอลห้าสิบเก้าการเลี้ยงบอลเจ็ดสิบสองการตั้งรับยี่สิบเจ็ดแล้วก็สภาพร่างกายแปดสิบหกนะครับผมก็จะเน้นไปที่ความเร็วและก็ความแข็งแกร่งนะครับผมพักบอลได้นะครับ มาเดี๋ยวดูค่าพลังโดยรวมเนี่ยครับมีความเร็วนะเออมีความเร็วตัวนี้แล้วก็เป็นทางเรื่องหนึ่งความแข็งแกร่งนะครับจะเน้นเป็นเรื่องนั้นนะครับ การยิงการอะไรก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้อยู่นะ อ่าเดี๋ยวมาดู คุณสมบัติคือเลี้ยงเร็วจบเลย ก็เป็นกองหน้าที่มีเลี้ยงเร็วนะครับ ก็ นี่ครับ skill ชิ่งด้วยส้นแนวค้างเนี่ยโอ้โหผมชอบมากเลย นะครับ ตอนนี้อยู่แค่แสนเดียวนะครับแต่ว่าผมแนะนำนะถ้าจะเล่นนะครับแต่ก็ไม่น่าจะมีใครมาเล่นหรอก ถ้าจะเล่นนะครับให้ซื้อเม็ด นี่ไปเลยประมาณ สองสาม ล้านเนี่ยสองล้านห้าเองนะครับถูกและคุ้มมาก นะครับตอนนี้ผม train ยี่สิบเอ้ย train สิบห้านะสำหรับ Beto นะครับพลังก็จะประมาณนี้ train นี้ train สิบห้านี่นะครับประมาณนี้ ค่าพลังนี่ครับโหยังโหด คือก็วิ่งเร็วยิงดีแข็งแกร่งนะครับผม ใช้ได้นะครับใช้ได้โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในแรงเลยเดี๋ยวเราไปกดแรงกันดีกว่า นะครับว่าจะจริงไหมอย่างที่พูดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะจริงเปล่านะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไง ไปเรารอสักครู่นะครับผม ค้นหาก่อนโอเค ผมชอบเล่นตัวที่แบบมันอินดี้อินดี้นะไม่ค่อยแบบนี่ meta เท่าไหร่ เขาเล่นกันโดองโดอ้วน แบบตัวตำนานนะนะแต่ว่าผม ไม่ค่อยชอบนะครับชอบเล่นตัวแบบอินดี้อินดี้นะ โอเคเราเจอกับอะไรเนี่ย ลุงอยู่ไทยลุง คนไทยแน่นอนนะครับผม โอเคเราเจอคนไทยนะ ก็ อ่อนๆให้บ้างนะครับผม ผมไม่เก่งนะฮะป่ะ เจอกับ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เป็นแบบหน้าต่ำนะครับของหน้ามาลุยเราบุกจาก ขอเล่นเสียงแป๊บนึง อ๋อมีเสียงโอเคเราบุกจากซ้ายไปขวานะครับ Beto เคลียร์บอลให้เปเล่ย้อนหลังมาเลยมาที่กวาดิโอ เดซายิ มาที่มารุซิก ปึ๊บ มาครับฮาเบส ฮาเบสชานให้กวาดิโอ นะครับมาที่แบ็คขวาเราครับ โหแล้วตอกหาพี่มึงเหรอครับเนี่ย อือหือเอาแล้วงานมาครับ อันนี้ มีงึกงักงึกงักครับ อือหือเข้าเข้าไม่ได้ยังยังไม่ยังไม่ไม่สุดครับ ครับ โอ้โหเกือบโดน ครับสวนแล้วเรามาเรชัน ชัน เอาแล้ว โอ้เฮ้ยล้ำหน้า <laughs> โอ้โหรีบวิ่งไปไหนแล้วน่ะ เป็นไงครับโอ้โหการยืนตำแหน่งนี้แบบแหม คือแบบจะวิ่งจะวิ่งหาช่องอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ครับแอดซิสก็ย่อมได้นะครับ โอ้โหจะแอดซิสให้เปเล่นะครับ เพราะว่าอะไร ก็คือเป็นตัวพักบอลได้นะครับ เพราะว่าตัวใหญ่นะฮะสูงร้อยเก้าสิบสี่นะ อ้าวไอ้ห้าไม่ยิง ผมกดยิงอะนะคนขึ้นรอดอะนะ เอาวืดเลยครับเอาแล้วงานมาครับมันไม่ชานเข้าวืด ล็อก ล็อกไหม เออผมว่าต้องล็อก โชกก่อน เคลียร์ เอ้ยโหโดนปาด อือหือจังหวะเมื่อกี้ Beto หลุดไปแล้วนะแต่ว่ายิงแล้วไม่เข้าแบบไม่ใช่ไม่ไม่ได้ยิงเลยแต่กดแล้วนะ โอ้อะไรวะ มาฮะไม่เป็นไร แต่ละคลิปรีวิวกองหน้านี่คือแบบกว่าจะยิงได้ก็ท้ายเกม ไม่แพ้ก็เสมอโอ้ยชีวิตการรีวิว แต่ตอนเล่นนี่คือยิงนะเออ ตอนเล่นนี่คือแบบ อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว เจ๊ เอ้าฟาวอะไรครับเนี่ย ผมฟาวอะไรเนี่ย อือหือติดนะครับ เฮ้ย เอาแล้ว เอ้ยทำไมมันมันแปลกๆวะ มันไม่ไปเลยสกงสกิล เนี่ย ผมงงว่ะ ไป ไม่ต้องงงครับเล่นต่อครับ เออเดี๋ยว นี่ดูนี่นี่ท่านี้ โอ้โห ยิงโอ้โหนี่ครับคุกคลิกครับผมก็งงว่ามันทำอะไรกันวะ นี่ครับคือได้ยิงแล้วนะโอ้โห นี่ครับท่า skill นี่ครับแต่ยิงปั่นด้วยซ้ายครับติดเราแล้วค้าไว้จะยิงแล้วเก็บบอลได้ตกครับเก็บตกครับ อย่างยิงเข้าไปเลยครับแต่ยิงด้วยซ้ายนะแหมยิงขาเท้าไม่ถนัดด้วย แต่กลายเป็นดีนะครับก็จบด้วยขวา นะครับ ฟาวครับ คูฟาวอีกแล้วครับ มาครับ ไปเลยบางก่อนนะครับตอนนั้นเล่นลูกยาวแหละ แต่เราก็ไม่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 รวมครับ ไม่รวม ไม่รวมครับ ไม่รวมครับ อือหือปิดนิดนึง อือหือดูว่ามีความเร็ว เร็ว โห นี่ครับ บอกแล้วว่ามันเร็วมากครับ โอ้โห แล้วคมกริบนะครับผม นี่ครับ สองประตูเลยนะ จังหวะสวนครับ นี่ครับ ไม่ทันนะฮะ เดซายี่ โอ้แล้วยิง หนีผู้มือผู้รักษาประตูไปเลยนะ ปั่นขวาไป นะครับ ก็โอ้สองลูกนะ คนเดียววันนี้ มีอะไรมากครับ เอาแล้วมาอีกลูกหนึ่งครับ โอ้โห กรรมการ โคตรเบื่อเลย เป่าเร็วมากครับ ทดเหมือนไม่ทดครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ชนะครับ สองศูนย์นะ จาก Beto สองลูกเลยนะครับ เดี๋ยวไปสรุปหลังเกมกันนิดนึงนะครับผม โอเค โอเคครับสำหรับ Beto นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมหาช่องดีแข็งพักบอลได้คมเร็ว นะครับ skill ดีนะถ้า skill ประจำตัวเขาอะตอกส้นอะไรเนี่ยผมชอบนะโดยส่วนตัวแล้วมันงงๆดีนะครับ แต่ต้องฝึกฝนบ่อยๆนะครับผมก็ ผมว่าผมชอบตัวนี้นะครับ มันอินดี้ดีนะครับ มันแข็งแต่มันติดอย่างเดียวครับผมไม่ มันติดตรงที่เท้าเนี่ยนะครับ มันเป็นสามนะสามห้าครับ ซ้ายสามขวาห้านะฮะแต่โดยรวมนี่โอเคนะครับ ก็ใครอยากลองเล่นตามก็เล่นได้นะครับ อินดี้ดีนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ Meen Channel ด้วยนะครับ ผมก็เดี๋ยวจะทำอะไรต่อมาก็ขอติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ